วันหยุดจ้ะวันหยุดมีนัดจะมีนัดนัดกับน้องสาว แต่ว่าหยุดก็เหมือนไม่ได้หยุดแหมบ่าวตำรวจนี่อีวันเราทำงานนะไม่มาวันหยุดละมาหยุดก็เหมือนไม่ได้หยุดจ้ะนี่เลย <laughs> เอาหม้อไปล้างเมื่อวานแล้วก็จะเอามาเก็บไว้ใน ฟู้ดทรัคเหมือนเดิมโอ้ยแดดดี ดูบ่าวตำรวจแหม วันเราทำงานนะไม่มาเดี๋ยวไปเจอกันที่ในห้างนะจ๊ะเอาของมาเก็บไว้ก่อนนัดกันกับน้องสาวน้องสาวขับรถมา วิถียูทูบเบอร์นัดกันกับน้องสาววันนี้บอกพี่ฟ้าแล้วนะว่าอันนี้ห้างจ้ะมีอยู่แค่นี้แหละมากินอาหารกันมาทานอาหารกันนานๆได้หยุดทีบอกพี่ฟ้าแล้วนะว่าถ้าแบบไม่ให้แม่ถ่ายรูปไม่ถ่ายวิดีโอ <laughs> เอ้าเขาเรียกวิถียูทูบเบอร์บอกแล้วนะว่าคันบ่ให้ถ่ายวิดีโอนะห้ามมาเด็ดขาดมื้อนี้เนาะสิบ่จ่ายกับเขาให้เอ้าจอดรถอยู่บ่งใด อ้าว เฮ้ยมาทำไมมาคนหิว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 บอกแล้วว่าวิถียูทูบเบอร์ถ้าใครบอกว่าห้ามถ่ายวิดีโอนะไม่ว่าจะเป็นป๋าเมียป๋านะ ฮะ มาแล้ว เขามากันแล้วเดี๋ยวไปไปกินอาหารวันนี้วันพระ
ไปเอาลูกพี่เพิ่นน่ะ
ฮะไปเห็นหยัง
อ้าวเพิ่นน่ะอันนั้นเพิ่นน่ะมันท่าหึงท่าหึงครึ่งชั่วโมงพู้นแหละเพิ่นน่ะเฮาว่าเออเต็มที่เฮาไปอันสิบนาทีเด้อเฮาว่า
อ่ะ อ่า อ่า
มาที่นี่กับข้าวก็แล้วเร็ว เฮาก็ย่างมาเบิ่งเอาลูกก็ย่างเลาะเอาลูกพี่ก็บ่พอ
อ่า
ขอหาแต่แต่เฮ้ยก็เห็นอันกำลังย่างเข้าเพิ่นว่า เพิ่นน่ะอันฉันน่ะรู้จักหมดเพิ่นว่าที่ที่แถวนี้
เออ แล้วบอกเอาไปเข้าไปจะเข้าไป ร้านนี้ มากินประจำโอ้โหกับข้าวของแต่ละเขานะนี่ อย่างต่ำก็ร้อยเจ็ดสิบเก้าคือเมนูเด็กนะจ๊ะ ไอศกรีมของโปรดเด็กๆเลย แพงทุกอย่าง แต่เราก็ใช้วันหยุดนะเนาะ ไม่ได้มากินประจำ ว้าวอันนี้วัฟเฟิล อันนี้พวกเค้กพวกขนมหวาน ต่างๆเอานั่งไหนกันนะ มาแล้วนะมาแล้วนะ <laughs> เขาก็แต่งตกแต่ง เอา อะไรมานั่งกินร้านเขาแล้วเอาอย่างอื่นมากินฮะ สวัสดี เออสวัสดีครับนี่เลยน้องเขย รวยมากนะ <laughs> เลี้ยงใช่ไหมรวยรวยเลี้ยงใช่ไหม รวยรีก โอสมูดูไปทอนอะไร <laughs> จ่ายใช่ไหมเจ้ามือเจ้ามือเจ้ามือเอาบ้านนั้นสั่งกันเสร็จแล้วบ้านนั้นก็รวยมา <laughs>
อันบ่อัน
ดูดูชุดนี้เท่าไหร่ชุดนี้นะ
จัก
เอา ชุดนี้เท่าไหร่สาของตูนะ
ป่าอันเราจ่ายเราไปซื้ออันนั้นมา
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เก้าสิบห้าโคนได้แต่มันฝรั่งนะจ๊ะถ้าจะสั่งอย่างอื่นเพิ่มอะไรเงี้ย แต่แต่มันฝรั่งอบถ้าจะสั่งอย่างอื่นเพิ่มก็ราคาตามมาใส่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 ไปก็ สองร้อยสามร้อยโคนละ มีแต่คนบอกคิดถึงสวัสดีค่ะหรือยังพี่เพีย เลยพี่เพียคนสวยเนาะพี่เพีย
บ่ได้อาบน้ำสี่มื้อยัง
ทะเลาะกันหรือยังวันนี้น่ะทะเลาะกันหรือยังโอ้ยไม่ทะเลาะผมก็เราสวยเหมือนกัน
บ่ถ่ายแต่บ่ได้อาบน้ำสี่มื้อเลย
ก็แล้วแต่ กินอะไรพี่เพียกินอะไร นี่เหรอมันมัวมัว ไม่หมด
อุ้ยเรือ
เอากินอยู่นิดเดียวฮะ
โมเมน
เหรอกินให้หมดนะอันนี้อันนี้กินอะไรกินไก่เหรอเหมือนไข่เหมือนไข่กวนบ้านเราอะ แค่นี้ก็ใส่มา
อืมมันเป็นอัน dressing เขา
อ๋อ
dressing อันคาดิ
อืมอืม
มันเป็นคล้ายๆกับเรอคาดิอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อมันเหมือนไออาหารจีนอาหารอะไรอะไรไม่ใช่อาหาร
มันหมดแหละ
อะไรนะอินเดียนะเนาะ
เอออันนั้นแหละอันนั้นล่ะ
ที่ใส่ไอ้ผงไอ้กะหรี่ด้วยอ่ะอืม
นั่นล่ะผงกะหรี่น่ะ
เอา เป็นนิสัยคืออีจะเลยไม่ได้ ร้านเขาก็ใหญ่นะ เมื่อก่อนเขาอยู่ในเมืองนู่นน่ะแต่ทีนี้เขาย้ายมาเปิดตรงนี้ นี่ คนไม่ค่อยเยอะ
เขารวมสาขาเขาขายบ่ไหวเจ้าของเขา
ในเมืองไม่แน่ใจว่าเขาปิดหรือยัง
ปิดแล้วเจ้าของเดียว
ปิดแล้วเนาะในเมืองปิดแล้วอืมก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าในเมืองคนไม่ค่อยเข้าอยู่ข้างบนนู้น ค่ะเขานะ นี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ อาจจะเอาคำไล่อันนึงไม่ได้ถูกเลยก็ราคาแบบแค่กลางๆอ่ะสองร้อยห้าสิบเก้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้าสองร้อยแปดสิบเก้าของเราร้อยแปดสิบเขาแพงกว่าเราร้อยโคน กาแฟก็สี่สิบเจ็ดโคน มีเบียร์ มีอาหารไม่กี่อย่างไม่ได้บ้าบอเหมือนเราอ่ะถ้าฮาดูเบซินเหรอ
Hæ? Jeg orker ikke å bestille.
มันมีแต่หัวหอม
ฮะ
เข้าบสมาแต่นั้นทุกคน
เขาก็ใส่เห็ดใส่อะไรอันนี้อันนี้เอ็มเจนะจ๊ะ
เข้าบสมาแต่นั้นทุกคน มันเป็นหยังกันนี่นะ
เจโพดบ้า เรายังไม่ได้กินเลยส่วนอันนี้เนื้อธรรมดา เขาใส่เนื้ออะไร
Jeg vet det.
อ้าว
เนื้อหวานเลย
Couscous-mat.
มันคือคือไก่แท้ล่ะ
หวานเลย ก็ไอเขาไอมีไอ้นั่นไงไอเจไงไอ้นั่นเจน่ะที่เป็นเต้าหู้เจน่ะเด้ที่เป็นเต้าหู้บอ
ไก่ได้อันนี้นะ
ที่เป็นเต้าหู้นะข้าสมัยไปเกท่า
แม่นบ่
อืม
ได้เลย
อืมนี่ไงโอ้ยน่าอร่อย ฮะ
อ้าว มันไปซื้อมาแต่ไสอันนี้นะ
นี่ นี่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  เบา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  เท่าไหร่นะสองร้อย สองร้อยสามสิบโคนแต่ว่าอ่าสั่งสั่งอะไรนะสั่งมันฝรั่ง
Jeg skal se.
แม่ยังไม่ได้กินเลยพวกตัวเองมาหยิบแล้วสั่งมันฝรั่งที่ว่าอบมันฝรั่งแล้วมีไส้ของเขาอะหมดเขามาบอกว่าหมดหมดก็เลยหมดก็เลยเขาบอกสั่งอย่างอื่นอย่างอื่นก็ไม่อยากกินว่างี้ก็เลยเขาก็เดินมาสองรอบเขาก็เลยบอกว่างั้นก็สั่งอย่างอื่นไม่คิดตังค์เพิ่มเอาราคานั่นแหละราคาที่สั่งไปเราก็เลยมีอะไรแพงๆเราก็จัดไปสิ <laughs> เจเจส่วนของพ่อใหญ่ไม่เจอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
Halloi?
อืมอร่อยเนี่ยมาชิมกันนะเขาใส่ครีมเหมือนในอะไรนะเอของคนของคนคนอะไรนะอินเดียที่แบบผงกะหรี่อ่ะอืมอร่อยอร่อยอืมพี่ฟ้าสั่งอะไรลูกฟ้าสั่งอะไรแฮมเบอร์เกอร์เหรออืมน่าอร่อยน่าอร่อยอันนู้นกินหมดไปแล้วเก็บโต๊ะไปแล้ว <laughs> มีการไปเอาไอ้นั่นนะไอ้เค้กเสื้อผ้าของใช้ลดราคาเนี่ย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 สี่สิบเก้าเองเก้าสิบเก้าเนี่ยได้อะไรได้หมวกสิบโคนเนี่ยเนี่ยหมวกสิบโคนเองไม่ทำอะไรนะนี่นะเล่นแต่เกมนี่ฮะฮะ <laughs> ไหนไม่นี่อร่อยไหมชิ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 มเราไปร้านอาหารเราไม่ได้กินไอศครีมเนาะเราก็มาซื้อถูกๆแล้วก็มากินที่บ้าน
Smaker som karamellsandwich.
นะ อืมเนาะพี่ขิงเนาะพี่ขิงได้อะไรวันนี้ไปซื้อของเกงยีนเนาะอืมไอ้ส่งยีน <laughs> เป็นเกงยีนเนาะไอโอสการ์สูงกว่านิดเดียวอืมอืมตูสาเพวินิปาติกาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุอิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทะสหากาเรหิติสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสาเพปุราติมายติสายสะตาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัจจปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังโส โคโนภควาอธิฐานปารมิสัมปันโนอธิฐานอุปปารมิสัมปันโนอธิฐานปรมัตถปารมิสัมปันโน เนสังสยังโส โคโนภควาอุเบกขาปารมิสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมิสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมิสัมปันโน เนสังสยังโส โคโนภควา